โอ้พี่ฝรั่ง
รู้สึกดีใจมากพี่ฝรั่ง
ทำไมครับ
ฝรั่งมาเล่าเรื่องผีกันพี่ฝรั่งแกออกมือกันได้พี่ฝรั่งมาแล้ว
ไอเกมไม่เล่าเรื่องผีก็ได้
โอเคนี่ครับ
โอ้ชีวิต
วันดีบัดดี้
พี
วันดีน้องนิว
ขอบคุณค่ะ
วันดีน้องนัตตี้
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆพรุ่งนี้ไปรับแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายพี่ฝรั่งขอบคุณที่เป็นพี่ฝรั่งจริงๆน่าจะเป็นเอก
ไม่เป็นไรครับ สู้ๆครับเดี๋ยวพักนะครับ
ถ้ามีคนเดินมานี่แหละแต่ว่าไม่ใช่คนนี้ ทำไมวะ เพราะว่าหมดคนที่จะให้แล้วไง
อุ้ยมอง
เฮ้ย
อันนี้ก็ร้องมา
ดึกแล้วนะเฟ้ย น้องปั๊มนะ น้องปั๊มเขียนให้บัดดี้ทุกคืนนะน้องปั๊มเป็นบัดดี้ อ่า
สาวครู พี่ตามยังสวัสดีครับน้องสวัสดี
เฮ้ยพี่ตันอยู่ข้างล่าง
พี่ตามมาด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ